คือนึกออกไหมครับว่า กลไกการได้มาซึ่ง ฝ่ายนิติบัญญัติทั้งสสและสวตาม ที่มันวางไว้อยู่เดิมในรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 นะครับ
อืม
ครับ
มันทำให้สะท้อนสิ่งที่คุณพัฒพงศ์พูดไปเมื่อสักครู่ คือบรรดาสสทั้งหลายเนี่ย
อืม
เหตุที่แยกออกว่าเอาละตั้งแต่สมัยรัฐธรรมนูญ 40 ที่ทำให้มีทั้ง ระบบบัญชีรายชื่อและระบบเขตเนี่ย คือระบบบัญชีรายชื่อมันต้องคิดเป็นระบบของพรรคการเมือง เพราะว่าพวกคุณเนี่ยจะไปบริหารระดับประเทศ
อืม
และหน้าที่ของคุณก็คือว่า ดูว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นนโยบายระดับประเทศ อะไรจะเชื่อมโยงประสานจากพื้นที่เพื่อไปดำเนินการในระดับประเทศ อันนั้นเนี่ยจะเป็นพวกสสแบบบัญชีรายชื่อ
อ๋อ
พวกสสเขตเนี่ยเรื่องสิ่งละอันพันละน้อยแบบที่คุณพงษ์อาจจะพูดสมมตินะว่าคุณอยู่ในเขตที่ปลูกผลไม้นี้เช่น
อืมตั้งกระทู้สดอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
สมมุติว่าคุณอยู่ในเขตที่ปลูกลิ้นจี่มันก็เป็นแบบเรื่องลิ้นจี่คุณก็จะรู้คุณอยู่ในเขตที่เลี้ยงปลาคุณอยู่ในเขตที่ปลูกพืชไร่ปลูก
ครับ
ปาล์มปลูกอะไรเนี่ยคุณก็จะรู้เพราะว่าคุณเป็นคนในพื้นที่ถูกไหม ส่วนสวที่วางมา20ว่าเอาล่ะก็มี19กลุ่มแล้วก็มีกลุ่มที่20ที่เป็นกลุ่มอื่นๆคุณก็จะได้ไปดูตามสิ่งที่คุณเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ
ถูกครับ
เป็นผู้มีความชำนาญหรือมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นเช่น
อืม
สมมุติคุณเป็นคนค้าขายระดับเล็ก คุณก็ไปดูว่าคนค้าขายระดับเล็กความต้องการเขาคืออะไรสิ่งที่มันเป็นปัญหาคืออะไร ถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมควรจะส่งเสริมในเรื่องใดในลักษณะไหนถ้ามันจะต้องออกเป็นกฎบทกฎหมายคุณมีความรู้เรื่องนี้ที่เป็นพื้นฐานของการทำงานจริง มีความรู้เป็นพื้นฐานของสิ่งที่ท้ายที่สุดจะถูกเขียนเป็นถ้อยคำที่เราเรียกว่าเป็นภาษากฎหมาย ซึ่งพอคุณบอกในเรื่องที่เป็นเชิงเทคนิคหรือเป็นเรื่องที่จะนำสู่ทางปฏิบัติคนเขาที่เป็นนักเทคนิคทางกฎหมายเขาจะปรับเป็นภาษาทางกฎหมายให้ เพื่อที่ท้ายที่สุดมันก็จะออกมาเป็นกฎบทกฎหมายแล้วเวลาคุณอยู่ในกรรมาธิการเช่นกรรมาธิการสวเนี่ย
อืม
มันจะง่ายมากเพราะว่าคุณมาจาก20กลุ่มเนี่ย
ครับ
ไอ้กรรมาธิการผมจำไม่ได้หรอกว่ากรรมาธิการสวมีกี่กรรมาธิการนะสมมุติว่ามี 20
20 คณะอาจารย์ ครับ
สมมติว่ามี20 40คณะเนี่ยคุณไปดูเลยมันความเชี่ยวชาญมันจะต้องลงตามที่คุณได้ถูกเลือกมา แต่พอคุณไม่ได้เลือกกันตามที่มันเป็นความเชี่ยวชาญจริง ไม่ได้เป็นการทำงานการกันจริงแต่มาจากอะไรก็ไม่รู้ละคุณก็
ครับ
คนที่เป็นกรรมการนะขออภัยก็ไปบอกว่าไอ้นี่ได้ไอ้นั่นแบบนี้ใบดีเป็นคนนั้นอะไรเนี่ยทำให้มัน กลายเป็นว่าสิ่งที่วางเอาไว้เพื่อ ให้เกิดการทำงานที่มันลงตัวมันไม่เกิด ทีนี้พอทั้งสสสวเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เขาเป็นคนที่ถูกเลือกโดยตรงจากประชาชน เขาไม่มีความรู้มากพอ ในการที่จะจัดการกับปัญหาบางประการหรือในการที่จะช่วยพัฒนาบ้านเมืองแบบที่คุณพัฒพงศ์อธิบายมาเลยนั่นน่ะ พอไปถึงนโยบายรัฐบาลเขาย่อมไม่สามารถตรวจสอบได้ เช่นนโยบายพืชผลทางการเกษตรพอรัฐบาลบอกว่าฉันจะทำแบบนี้
ครับ
ถ้าสภาเนี่ยหนึ่งไม่มีความรู้สองเฮโรสารพาเพราะว่า เห็นว่าตัวเองโดยเฉพาะสส เป็นฝ่ายรัฐบาลก็คือเป็นสสฝ่ายเสียงข้างมาก ซึ่งทำหน้าที่ผิดหมดเลยวิปริตผิดเพี้ยนหมดบ้านเมืองเราเนี่ยสสฝ่ายเสียงข้างมากเนี่ย
อืม
ใช่คุณเป็นคนที่เลือกฝ่ายบริหาร แต่ไม่ได้เป็นพวกเดียวกับฝ่ายบริหาร คุณยังเป็นฝ่ายนิติบัญญัติคุณยิ่งต้องคุมฝ่ายบริหารเพราะคุณเป็นสสฝ่ายเสียงข้างมากมีความรับผิดชอบโดยตรงต่อประชาชนในการที่จะต้องตรวจสอบสิ่งที่เป็นการทำงานของฝ่ายบริหารที่คุณน่ะเป็นคนเลือกเข้าไป ไม่ใช่ไปเฮโรสารพากลายเป็นพวกเดียวกันที่ผิดหน้าที่ต่อประชาชนไร้ความรับผิดชอบต่อประชาชนสิ้นดี เพราะหน้าที่ของคุณคือหน้าที่นิติบัญญัติ
อืม
1 2คือหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลและคานกับฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ แต่คุณกลับไปเป็นพวกเดียวกันกับฝ่ายบริหารและบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปตรวจสอบดูนับตั้งแต่2475เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
สสไอ้ที่ว่าฝ่ายเสียงข้างมากเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกับรัฐบาลมาตลอด มันทำหน้าที่ค้ำยันมันทำหน้าที่คอยดูแลคอยปกป้องมันทำหน้าที่คอยสนับสนุนการดำเนินการของรัฐบาลมันไม่ได้ตรวจสอบถ่วงดุลคานกันเลยมันไม่ได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องในข้อนี้เลยคือไอ้นิติบัญญัติในทำไปใช่แต่ตรวจสอบถ่วงดุลคานมันไม่ทำอ่ะทีนี้พอมาถึงสวควรจะตรวจสอบถ่วงดุลคานกับสสและ
อืม ครับ อืม อืม
กับฝ่ายบริหารคือรัฐบาลด้วยแต่พอเป็นพวกเดียวกันก็เอาอีกคราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่ และไม่ว่ามาด้วยระบบไหนนะ ตอนระบบปี ตามรัฐธรรมนูญ2540ปี4กว่า2540กว่า เป็นการเลือกแบบหย่อนบัตรหมดเลยถูกไหมครับ
อืม
ท้ายที่สุด ก็กลายมาเป็นพวกกัน ท้ายที่สุดก็ หาวิธีการในการเลือกคนมาเป็นกรรมการองค์กรอิสระจนกระทั่งมีคนติดคุกอ่ะ
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายพอเราเปลี่ยนระบบ
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นระบบอย่างทุกวันนี้นี่ยังไม่ทันจะได้อะไรเลยนะ
อืม
เป็นพวกกันตั้งแต่ยังไม่ทันจะทำหน้าที่เลยนะเป็นพวกกันมาก่อนแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นพวกกันมาก่อนแบบนี้ เห็นไหมครับว่าณวันนี้ไอ้สิ่งที่อุตส่าห์ แยกออกเป็น20กลุ่ม จะได้ทำหน้าที่ให้ลงตัว จะได้ทำหน้าที่ตามประสบการณ์หรือจะได้ช่วยกันพัฒนาบ้านเมือง ปรากฏว่าสิ่งแรกที่คนเหล่านี้ทำคืออะไร ฉันจะให้คนนั้นเป็นประธานวุฒิฉันจะให้คนนี้เป็นรองประธานวุฒิฉันต้องได้โควต้าเป็นรองประธานวุฒิฉันเป็นผู้หญิงนะฉันเป็นกลุ่ม อิสระนะฉันเป็นกลุ่มพันใหม่นะฉันเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะเฮ้ยฉันขอแบ่งบ้างสิและในกรรมาธิการต่างๆฉันต้องได้เป็นประธานสิกลุ่มฉันต้องได้เป็นประธานจำนวนเท่านั้นสิกลุ่มฉันมีคน30คนฉันต้องได้เป็นประธานนี้สิกลุ่มฉันมี20คนทำไมฉันไม่ได้เป็นประธานนั้นล่ะตกลงพวกคุณมาเพื่ออะไร
เออชั้นพันใหม่นะ ครับ
คุณบอกว่าคุณจะมาเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนแต่จริงๆแล้วคุณมาแสวงหาผลประโยชน์ของตัวคุณเองทั้งนั้นน่ะ
อืม
อยากได้อยากมีอยากเป็นหมดเลย ทุกคนที่เข้ามาเท่าที่เราเห็นอย่างวันเนี้ยยังไม่มีใครสักคนเลยแม้กระทั่งคนที่บอกว่าฉันทำงานโน้นทำงานนี้เพื่อประโยชน์ของมวลชนเนี่ยนะครับจะภาคเหนือภาคใต้อะไรก็แล้วแต่ ยังไม่ได้เห็นเลยว่า ประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนและประเทศชาตินี้จะได้จากพวกคุณคืออะไรและพวกคุณเข้ามาเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่เข้ามารุมถึงผลประโยชน์กัน
อืม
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 อยากเป็นกรรมาธิการนั้นเพราะอะไร
ไม่ ฟังอย่างนี้แล้วอาจารย์ฟังอย่างนี้แล้วถามอาจารย์ตรงๆนะอาจารย์ในฐานะอาจารย์ก็มีส่วนในการร่างไอ้รัฐธรรมนูญและ
ฉบับปัจจุบันเนี่ย
โดยเฉพาะไอ้เรื่องการเลือกวุฒิคราวนี้ ที่เราก็อยากจะได้สวดีๆนะแล้วผลสรุปสุดท้ายมันออกมาแบบเนี้ย อาจารย์เซ็งไหม
คือถามว่าเซ็งไหมเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าพูดแบบนี้นะคนเขาก็จะหาว่ามองแต่แง่ลบ
อืมอืมอืม
มันต้องทำใจตั้งแต่แรกนะว่าระบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปดิบดีที่ไหนมาพอมาประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียหายพังทลายหมด
มันอยู่ที่ระบบหรือคน
เออ
ถ้าฟังอย่างเงี้ยมันคืออยู่ที่คนนะ
อันนี้ไง ตาผมถึงได้บอกไงว่า เราเอาระบบมานะเรากำลังพูดเรื่องระบบแต่ท้ายที่สุดใช่มันก็คือคนไง
อืม
ที่ผมพูดเนี่ยผมก็พูดหลายครั้งนะไอ้เรื่องสวเนี่ย คนมาบอกว่าเนี่ยพูดคล้ายๆกับคุณรัชพลถามผมเนี่ยว่า เนี่ยคุณก็มีส่วน แล้วคุณไม่คิดเหรอว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะก่อให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ย ถามว่าคิดไหมคิด แต่ว่า ปัญหาสำคัญที่สุดของเราสองประการง่ายๆนะ
อืม
ครับ
คือหนึ่งเล่นเก่งไม่เป็นไรนะมันโกงเก่งไง
อืม
นั่นคือปัญหาประการแรกปัญหาประการที่สองก็คนมันไม่ดีอ่ะ
อืม อืม
คนมันไม่ดีไม่รู้มันจะเล่นเก่งหรือมันจะโกงเก่งคนมันไม่ดีมันก็พากันไม่ดีกันไปหมดอ่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นระบบจะวิเศษยังไงก็ตามนะผมถึงได้บอกเอาไปหย่อนบัตรดิ ไปหย่อนบัตรแบบสุดยอดนักวิชาการทั้งหลายเขาบอกว่าหย่อนบัตรนี่คือสรณะ ต้องกราบไหว้ประชาธิปไตยกันทุกเช้าค่ำ
อืม
หรือเช้าสายบ่ายเย็นค่ำไปเลย
ครับ เออ ครับ อาจารย์ครับ อ้าวเสียงหายไปไหน นะอาจารย์อยู่ในสายแล้วเสียงขาดหรือยังไง นะฮะเอ๊ะ
เสียงหายไปเอาไปดูความเห็นหน่อยนะ
นะฮะ ครับ
คุณชัยวัฒน์ระหว่างนี้นะระหว่างเขาประสานคุณชัยวัฒน์บอกว่าผมมีความสงสัยส่วนตัวว่าทำไมคนที่คิดดีมีความรู้ความสามารถอย่างอาจารย์เจตไม่เข้าไปเล่นการเมือง
อืม
ทำไมเราจึงมีแต่คนที่คิดได้แต่เรื่องแย่ๆต่อชาติและประชาชนเต็มสภาไปหมด
ครับ นะ
แล้วก็คุณ ไม่มี
ไม่มีอาจารย์
ไม่มีเอาต่อต่อต่อ
สัญ ขออภัยฮะสัญญาณมันขาดอาจารย์ครับ
ที่บอกถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าหย่อนบัตรแบบที่ประเภทคนไปเลือก ไอ้คนนี้ลงสมัคร เลือกกันมาแล้วก็ได้แบบนั้นนี่ถือว่าดีที่สุดสุดยอดประชาธิปไตยจริงเหรอแล้วสสเป็นยังไง แล้วสวชุดตอนที่เลือกกันมาแบบนั้นเนี่ยเอาล่ะเราไม่เถียงว่าก็มีดีด้วย
อืม ครับ
แต่ก็มีเสียด้วย ท้ายที่สุดมันอยู่ที่ว่า
อืม
ไปหย่อนบัตรแล้วได้มาซึ่งคนนั้นคนนี้นั่นคือประชาธิปไตยสุดยอดเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะ
อืม
ผมเห็นด้วยกับคนที่บอกว่าเอาเขต 100% นะ
อืม
เอาเขต
อืม
อืม
100% แล้วเลือกแบบอเมริกาไปเลยเลือกแบบอังกฤษไปเลยคือเขตเดียวคนเดียวไปเลยสสสวเลือกแบบนั้นหมดเลย
อืม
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 เพราะว่าไอ้นั่นน่ะ
อ้าวกลับไปปี 40 เนี่ยอาจารย์เขตเดียวเบอร์เดียวอ่ะ
ไม่ปี 40 เนี่ยนะครับสวเนี่ย มันก็ เลือกแบบเรียงคะแนนนะ
ครับ
ไม่ได้เลือกเป็นเขตนึกออกไหม ดูกรุงเทพมหานครนี่ครับกรุงเทพมหานครคนที่ได้ที่หนึ่งกับคนที่ได้ที่สุดท้ายอ่ะ
นึกออกครับ อืม
อ่าที่มันห่างกันสุดกูเลยอ่ะ
30 กว่าคนเนี่ยมันคะแนนต่างกันลิบลับเลยนะไอ้คนแรกมันได้ประมาณล้านไอ้คนหลังมันได้ไม่กี่หมื่นอ่ะ
โอ้โหที่หนึ่งทะลุล้านนะฮะคนสุดท้ายนี่ได้40,000กว่าเองอาจารย์
แบบนี้ไม่เป็นธรรมเด้ คุณถ้าเกิดคุณกระจายสมมติกรุงเทพมหานครมี30เขตเหมือนกันเลือกสวเนี่ยคะแนนมันก็จะใกล้ๆกันไหนคนนี้แสนกว่าคนนี้80,000อะไรเงี้ย
เออ อืม
อืม
มันก็จะไม่โดดกันมากเอาแบบนั้นดิสสก็ต้องเลือกแบบเดียวกันแล้วสสต้องไม่มีแบบบัญชีรายชื่อเพราะสสมีแบบบัญชีรายชื่อยังไงก็ตามเนี่ยคุณก็เอาคะแนนมวลรวมของคนทั้งประเทศที่เขาเลือกแล้วก็ไปหารกันว่าฉันจะเอาคนนี้คนนี้ คุณเป็นคนวางมา ประชาชนเขาไม่ได้เป็นคนคัดคนไปไว้คนที่หนึ่งคนที่สองอะไรนี่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาแบบเขตเดียวเบอร์เดียวเขตเดียวคนเดียวทั้งประเทศทั้งสสสวดิสรณะของคุณอ่ะ คุณแน่ใจอ่ะว่าจะได้คนดีมาจริงอ่ะ
อืม
อืม
ยิ่งผมถึงได้บอกยิ่งไอ้พวกสุดยอดนักวิชาการทั้งหลายกรุณาออกมาอธิบายหน่อยระบบเยอรมันโอ้โหโคตรสุดยอดดีเลยสวแบบเลือกตั้งมานะวิเศษกันหมดแหละ ถูกไหม
อ่าอ่า
พรรคอย่ายุบนะยุบพรรคไม่ได้เพราะถ้าเกิดยุบพรรคนะบ้านเมืองนี้วิปริตแปรปรวน ศักยภาพนั้นศักยภาพนี้ของบ้านเมืองนี้มีอยู่ขอเพียงแค่มีกินได้ไหม ขอให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ไหมจะยุบพรรคไม่ยุบพรรค
อืม
พูดกันตรงไปตรงมานะ จะด่าเจ้าไม่ด่าเจ้ามึงอยู่ดีกินดีได้ไหมแค่นี้พอไหม
ครับ อืม อืม
อืม
คือแหมพูดกัน
อืม
ยกงัดแต่ตำราออกมาเอาแต่หอคอยงาช้างมาพูดขอทางปฏิบัติเนี่ยขอให้มีกินได้ไหมขอให้อยู่ดีกินดีได้ไหม ไอ้คนรวยเข้ามาก็บอกว่ากูไม่กินแต่ก็กินไอ้คนรวยเข้ามาบอกจะทำให้คนจนอยู่ดีมีสุขก็จะมาแจกเงินตะพึดตะพือตกลงแล้วท้ายที่สุดคุณเลือกแล้วคุณได้อะไรมา
อืม ครับ
อืม
อืมอืมเนี่ย
ผมถึงได้บอกไงว่า
เนี่ย
คุณไม่ทำหน้าที่อะไรเลยไอ้สิ่งที่คุณพัฒพงษ์ถามเนี่ยนะที่พูดง่ายๆเนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องพืชผลการเกษตรแม้กระทั่งไอ้เรื่องปลาหมอคางดำอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยเนี่ยผมว่าทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐ แม้กระทั่ง ภาคประชาสังคมภาคประชาชนก็รู้ดีว่า สิ่งที่เป็นข้อห้ามประการสำคัญที่สุดของการเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตก็คือการข้ามแดน
อืม
การข้ามแดนแม้กระทั่งข้ามใน
อืม
confinement คือข้ามในสิ่งที่มันเป็นที่เก็บกักเอาไว้ไม่ให้ออกไป สู่สิ่งแวดล้อมก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมาก สิ่งที่แทบจะเป็นข้อห้ามเลยคือ
ครับ
introduction to the environment คือเอาเข้าสู่สิ่งแวดล้อม บริษัทยิ่งยักษ์ใหญ่คุณยิ่งมีนักวิทยาศาสตร์จบปริญญาเอกจบขั้นโพสต์ด็อก
อืม
มีความรู้ความสามารถตั้งเยอะตั้งแยะนี่คือเรื่องเบสิกมากคุณต้องไม่ทำภาครัฐก็รู้
อืม
ผมถึงได้บอกภาคประชาสังคมภาคประชาชนก็รู้แล้วคุณทำทำไมอ่ะ
อืมอืมอืม
เถียงกันไปเถียงกันมาว่ากันไปว่ากันมาลำดับแรกสุดคือไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่น alien species คุณต้องไม่นำเข้ามาข้ามมา นอกจากนำมาตายแล้ว
อืม
ถ้าเกิดคุณเอา
อืม
อืมอืม
มาแบบสมมติปลาแซลมอนเนี่ยใช่มันเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นแต่มันตายแล้วเข้ามาถูกไหม หรือเข้ามาก็เข้ามาแบบแช่แข็งเอามาก็ไปกิน
เขาจะมาพัฒนาพันธุ์
เออ
เขาจะเอามาพัฒนาพันธุ์อาจารย์
แต่ถ้าคุณเอาเข้ามาพัฒนาพันธุ์เนี่ยคุณต้องรู้เลยนะว่าแม้กระทั่งพันธุ์ที่มันเกิดเติบโตในถิ่นที่อยู่นั้นๆเนี่ย ถ้าคุณสร้างมันมากเกินกว่าที่ควรจะสร้างแล้วคุณทำให้มันเข้าสู่สิ่งแวดล้อมมันเกิดปัญหาทันทีเลยนะ
ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะสมมติว่าปลาชนิดหนึ่งมันควรจะอยู่ในธรรมชาติมีสัก10,000ตามปริมาณที่มันควรจะมี
อืม
คุณไปสร้างขึ้นมาแสนเนี่ยเกิดปัญหาแล้วนะ
อืม ครับ
นี่เอาชนิดพันธุ์ที่อยู่ในถิ่นนั้นนะ แต่ถ้าเกิดข้ามถิ่นปุ๊บปัญหามันจะยิ่งมากขึ้นไง
อืม ครับ
ผมถึงได้บอกเขามีความรู้เรื่องเหล่านี้หมด แต่คุณไม่เคยได้ใช้ความรู้พวกนี้อย่าบอกว่าเป็นเอกชนอย่าบอกว่าเป็นรัฐอย่าบอกว่าเป็นรัฐบาลอย่าบอกว่าเป็นบริษัทห้างร้าน อย่าบอกว่าเป็นสสสวอะไรคุณไม่ใช้ความรู้เพื่อเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนจริงๆเลย
อืม
อืม
พวกคุณก็แสวงหาแต่อยู่กินของพวกคุณบริษัทเอกชนเนี่ยคุณก็แสวงหาแต่อยู่แต่กินของพวกคุณ
อืม ครับ
ก็ดูสิ บริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ เงินทองมากมายมหาศาล คุณสามารถที่จะสร้างเงินมากมายเหล่านั้นได้ยังไง บริษัทที่เกี่ยวกับการไฟฟ้าบอกเป็นไฟฟ้ารายใหญ่คุณสามารถไปสร้างไฟฟ้าได้ยังไงใครเป็นคนปูทางให้คุณ
อืม
แล้วคุณตีกอล์ฟกับใครคุณไปตีกอล์ฟกับคุณทักษิณอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถูกไหมล่ะคุณทักษิณเป็นใครคุณทักษิณทำอะไรบ้าง แล้วคนต่อใครต่อใครต่อมีอะไรที่ไปตีกอล์ฟด้วยกันมีใครยังไงบ้างทำหน้าที่อะไรในบ้านนี้เมืองนี้ตอนนี้
อืม อืม
แล้ว คนจนจะลืมตาอ้าปากยังไงครับ พี่น้องประชาชนจะอยู่ดีกินดีได้ยังไงในเมื่อทั้งหมดเหล่านี้มันคือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันของคนที่อยู่บนยอดพีระมิด
นั่นน่ะสิอาจารย์ อืม ครับ
ผมถึงได้บอกไงว่า
อืม
อืม
อย่ามาพูดระบบนั้นไม่ได้ระบบนี้ไม่ดีต้องเขียนแบบนี้สิต้องเขียนแบบนั้นสิ แล้วมันได้อะไรขึ้นมา
อืม ครับนะฮะเอออาจารย์มื้อเช้านี่อาจารย์กินอะไรหวานๆมาหรือเปล่าทำไมวันนี้ดุจัง
ทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันหมด ฮะ
กินอะไรหวานๆมาหรือเปล่าทำไมดุจังเลยวันนี้
อันนี้มันหมานะคุณพระพงษ์เวลากินของหวานแล้วจะดู
หงุดหงิดหัวใจเออ
มันต้องเป็นหมานะกินของหวานแล้วจะดุ
<laughs> ขอไปครับนะแหมวันนี้ดุจังนะฮะเราอุตส่าห์ไม่พาไปเขาใหญ่แล้วอาจารย์ยังพาเราไปเขาใหญ่อีกนะ
ไม่เป็นไร ผมแย่เล่น ผมแย่เล่น ถ้าเกิ
คือมัน ผมเข้าใจอาจารย์นะคือหลายๆบริบท
ดเป็นหมานะ
ที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ย มันเห็นแล้วมันก็ชวนหงุดหงิดไงนะ
ครับ อืม
อย่างไม่ต้องอะไรเมื่อกี้เราพูดถึงไอ้ป้าย
ใช่
พาสปอร์ตเงี้ยมันก็บอกเฮ้ยมันทำได้ไงว่าประเทศนี้เนอะ
ใช่
อ่า
อาจารย์ว่าไหม
อืม ก็ใช่ไง แล้วมันก็อ่ะอย่างที่ว่าเนี่ยนะสมมตินะ สมมติอย่างผมสมมติว่าเป็นหมาเนี่ยนะ บอกว่าเป็นหมาป่าคนเขาพูดกันไปทั่วเลยนะว่า ไม่ว่าหมาป่ามันจะเข้มแข็งหรือแข็งแรงเท่ากับ เสือสิงโตหรือไม่แต่มันไม่เคยแสดงในละครสัตว์
อืม
ถูกไหม
อืม
คุณเคยเห็นใครเอาหมาป่าไปแสดงในละครสัตว์ไหม
อืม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 
อืม
อืม
ไม่มีเพราะโดยธรรมชาติมันอาจจะไม่เชื่อง แล้วมันอาจจะเอาไม่เป็นไรถ้าเกิดมึงเคี่ยนกูกูสู้มึงตาย
อืม อืม
แต่เสือสิงโตในเวลาเคี่ยนมันอาจจะยอมนะ
อืม ครับ
นี่คือพลวัตที่เราเห็นในการทำงานกันแบบเสือสิงโตไง
อื
เขาถึงได้เรียกเสือสิงกระทิงแรดไง
ม
ถูกป่ะ
อืม ครับ
มันถึงเป็นเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหา มันจะโดยระบบหรือโดยคนก็แล้วแต่แหละ
อืมอืม
เราอาจจะพยายามเซตระบบที่มันดี
อืม
แต่เราก็ต้องได้คนที่มัน ทำให้ระบบมันพัฒนาได้ด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามีคนที่มัน
ครับ
สามารถสร้างศักยภาพได้สามารถที่จะทำงานมีประสิทธิภาพเราก็ต้องสร้างระบบที่ดีรองรับคือมันต้องเกื้อกูลกันอันนี้ใช่
อืม
อืม
แต่ไม่ได้เป็นแบบบ้านเราสิ บ้านเมืองเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเอาระบบอะไรที่ดีมาเนี่ยมันพอใช้เสร็จปุ๊บคนมันพาวิบัติหมดเลยอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
นี่มันกลายเป็นปัญหาดิ
ครับ